แต่ พอมาอยู่เข่งนี่ผมว่าดูดีกันนะ ที่อยู่เก้าเป็นบางต้นนี่พอ เริ่ม จะมาพอใกล้ได้จะแม่น ทีนี้ สังเกตว่ามันติดแต่มัน <laughs> มีเวลาเนี่ยกัน ก็โอเคอยู่นะ ถ้าคิดแล้วเขาก็จน การแห้งมันตกกิโล3 บาทขึ้นราคาแบบนี้
การป้องกันแก้ไขปัญหาค้างคาวก็คือการตั้งตะข่ายดักนะครับ เจ้าของสวนบอกว่าเมื่อ3วันที่ผ่านมานี่ลำไยนอกฤดูนะครับเนื่องจากว่า มันมีมานักนะครับนะ มันอาจจะมารุมกินของเราอย่างที่ทางเจ้าของสวนบอกไว้นะครับ
ปีนี้
พ่อหน่วยมันตัวกันได้ตีพ่ออย่างก็
<laughs>
ตีพ่อหน่วยมัน
ตัดความเกิง
เมื่อเดือนไหนครับ
ออกจ้อเดือน เมษาพฤษภาช่วงนี้ไป ประมาณ ถ้านับตั้งแต่ลาสารมาประมาณ6 เดือนครับ
นะครับ
มาถึง6 เดือนเกินเดือนนะ
ครับ ส่วนนี้ทำเป็นปีที่2แล้วเนาะ
ปีที่2 ครับ
ปีที่แล้วนี่ ได้ผลผลิต
ปีที่แล้วได้ผลผลิตรวม
เท่าไหร่
เกือบ6 ตันครับประมาณ 5 ตัน
6 ตัน
8
5 ตัน 8ขายกิโลเท่าไหร่ตอนนั้น
ถ้าขายเข้าโครงการไปรษณีย์นี่
ครับ
33 บาทครับ
33 บาทนะครับ
แล้วก็ผมขาย ชดจ่อนี่ตี ค่าเกรดนี่ ตกกิโลซาวครับปีแล้วนะ
ครับ แล้วปีนี้คาดว่า
ปีนี้คัดเกรดที่ผมขายนับเดียวนี่25ครับ ครับ
25ผลผลิตทั้งหมดนี่ปีนี้คาดว่าสักเท่าไหร่
คาดว่าน่าจะ7 ถึง 8 ตันนะครับ
แล้วก็ เราจะขายผ่าน ไปรษณีย์เนาะไอ้ Thailand post mart เนี่ย ประมาณ
คาดว่าน่าจะประมาณ4 ตัน
4 ตันคือปริมาณเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันที่ที่เปิ้นจะ ขายนี่เขาจะเก็บนี่ประมาณ
คืออู้กันไว้เบื้องต้นประมาณ หลังวันที่17ไปแล้วครับ
หลังวันที่ 17นะครับ
ครับ 17 ตุลา
เรื่องของการทำลำไยนอกฤดูเนี่ย ในพื้นที่เนี่ย ปัญหาพี่คิดว่ามันมีเรื่องอย่าง
ปัญหาคือณปัจจุบันคือหนึ่งก็คือ ทำนอกฤดูนะครับ หนึ่งก็คือว่า โดยประสบการณ์ของคนในพื้นที่เรามันบ่ค่อยมีครับ
ครับ
แล้วก็สองก็คือว่าการป้องกันโรคแมลงเนี่ย
ครับ
ทุกคนคิดกลัวก็คือทำนอกฤดูบ่มีตีอื่นกลัว ค้างคาวก็อย่างลงนี่นะ
ครับ
มันจะบ่ได้เพราะว่าประสบการณ์ปีแล้วที่ทำครั้งแรกมันก็มีอยู่
ครับ ครับ
แต่ส่วนผมนี่ผมบ่รู้ว่าเกิดจากหยังแต่ว่าปีแล้วผมปัญหาค้างคาวก็มีน้อยมาก
ครับ
ปีนี้ก็ยังบ่แน่แต่ว่ามันกำลังเริ่มนะครับ
ครับ
แต่เท่าที่ผมพอ ภายในที่อาทิตย์ผ่านมานี่
ครับ
มันก็พอมีแต่ถึงบ่นักครับ
ครับมีเข้ามาแต่ว่าก็ได้มีการป้องกันโดยการ
ครับเบื้องต้นก็คือใส่ตะข่าย
วางตะข่าย
ครับแต่ผมก็จะใจ
อ๋อ
คล้ายๆสมุนไพร ฉีดไล่มันจะมีกลิ่นเพื่อไล่ หนูไล่ค้างคาวอย่างช่วยเขา
แล้วก็วันนั้นผมได้ยินว่าไอ้อย่างที่เราพอตังบนแล้ว ที่ปีการบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นจะได้ก็ที่
อ๋อปีนี้คือ การติดจ้อลำไยของสวนผมมันบ่เหมือนปีแล้วปีแล้วมันจะติดลักษณะจะจากตังลุ่มขึ้นบน
ครับ
แต่ปีนี้มัน ตังลุ่มมันติดบ่นักแต่มันจะติด
อืม ทางด้านบน
ตังสูงตังบนนัก
ครับ
ครับ
ซึ่งเวลาถ้ามันตีจะอี้แล้วค้างคาว
มันมีโอกาสจะกินนัก
ฮะอ๋อ
แต่ว่า ส่วนผมมันอาจจะมี ข้อดีอยู่อย่างก็คือว่า